สี่เครื่องดื่มสมุนไพรที่มีส่วนช่วยในการลดภาวะไขมันพอกตับ หรือที่เรียกว่า Fatty Liver ได้ครับ มีเครื่องดื่มอะไรบ้างตามชมในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์เอียวสินพานิช Crystal V เสริมพลังบวกในตัวคุณครับ ภาวะ Fatty Liver ครับ หรือไขมันพอกตับเนี่ยเป็นภาวะที่มีไขมันเนี่ยมันแทรกอยู่ในตัวเนื้อตับนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดภาวะตับอักเสบ มีค่าเอนไซม์ของตับเพิ่มขึ้นนะครับ ได้แก่ตัว เอ เอส ที เอ แอล ที เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะตรวจ confirm ได้จากการทำอัลตราซาวด์ช่องท้องนะครับ ตรวจ FibroScan นะครับ ก็จะทำให้พอที่จะทราบภาวะนี้แล้วนะครับ ว่ามีหรือเปล่า ซึ่งภาวะไขมันพอกตับเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรามากนะ แต่มันเป็นภาวะเตือนว่าเรากำลังมีภาวะไขมันสูง อาจจะเป็นตัวเตือนว่าในต่อไปอนาคตอาจจะเกิดภาวะอ้วนลงพุง อาจจะมีไขมันสูง เป็นเบาหวาน เป็นตัวโรคความดันได้ง่ายกว่าปกตินะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราพบว่ามีภาวะนี้แล้วเนี่ย เราจะต้องทำการปฏิวัติตัวเองอย่างเร่งด่วนนะครับ ได้แก่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆ เช่นที่ดีนะครับ ก็คืออันดับแรกก็คือลดน้ำหนักนะครับ งดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แบบหนักๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เพื่อสุขภาพนะครับ ก็คือไวน์เนี่ยนะครับ ผู้ชาย สองถึงสาม แก้ว ผู้หญิง หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวันนะครับ แล้วก็สัปดาห์หนึ่งก็คือกินประมาณ สองถึงสาม ครั้งก็พอนะครับ ไม่ต้องกินทุกวันนะครับ เดี๋ยวก็จะเกิดผลเสียแล้วก็ยิ่งทำให้ภาวะตับอักเสบนะครับ แล้วก็เรื่องของไขมันพอกตับเนี่ยมีความรุนแรงมากขึ้นได้นะครับ นอกจากลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วนะครับ ก็คือจะต้องลดพวกน้ำอัดลมน้ำหวานใส่ขวดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลจาก fructose corn syrup นะครับ หรือว่ากลุ่มของพวกไอ้ น้ำน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับ ข้อต่อไปก็คือเป็นการงดพวกของทอดเช่นไก่ทอดเฟรนช์ฟรายนะครับ ของทอดที่กรอบๆลูกชิ้นทอดเกี๊ยวทอดพวกนี้นะครับ ควรจะต้องงดนะครับ พวกนี้ก็คือเป็นการปฏิบัติตัวพื้นฐานง่ายๆนะครับ ที่จะทำให้ช่วยลดปริมาณตัวไขมันที่พอกอยู่ในตับได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรากันนะครับว่าสี่เครื่องดื่มสมุนไพรที่มีส่วนช่วยในการที่จะลดภาวะไขมันพอกตับได้มีอะไรบ้างนะครับ โดยเครื่องดื่มสี่ชนิดนี้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของพวกชาสมุนไพรนะครับ แล้วก็ควรจะดื่มวันละ หนึ่งถึงสาม แก้วนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มนี้ถ้าเป็นไปได้ก็คือไม่ควรที่จะใส่น้ำตาลนะครับ ถ้าเกิดว่าจะใส่คือใส่ให้หวานนิดหน่อยนะครับ หรือจะใช้เป็นน้ำผึ้งแค่หนึ่งช้อนชาช้อนชงกาแฟน้อยๆเพื่อให้มีรสหวานนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ดื่มได้ง่ายนะครับอ่ะเรามาดูมีเครื่องดื่มอะไรบ้าง อันดับแรกครับก็คือน้ำมะนาวครับ ก็คือเอาน้ำเย็นหนึ่งแก้วนะครับ บีบมะนาวลงไปประมาณครึ่งลูกถึงหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ผสมน้ำผึ้งหรือน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ ก็เพื่อให้ดื่มง่ายนะครับมะนาวเนี่ยมีส่วนช่วยหลายอย่างหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมีวิตามินซีนะครับแล้วมีส่วนช่วยในการที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยลดภาวะไขมันพอกตับได้นะครับเครื่องดื่มต่อไปก็คือชาเพปเปอร์มินต์นะครับหรือไม่ก็เป็นพวกชาจีนก็ได้นะครับการดื่มชาเนี่ยนะครับก็คือเป็นชาชงสดนะครับก็จะมีส่วนช่วยสุขภาพหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดไขมันในเลือดลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับแล้วก็มีส่วนช่วยที่จะทำให้ลดภาวะไขมันพอกตับได้เป็นอย่างดีครับ เครื่องดื่มชนิดที่สามนะครับก็คือเป็นน้ำขิงครับน้ำขิงนะถ้าในบางคนอาจจะใช้เป็นน้ำขิงผสมกับมะนาวนิดนึงแล้วก็เติมน้ำผึ้งไปหน่อยนึงแบบนี้ก็ได้นะครับดื่มน้ำขิงนะครับสามารถที่จะช่วยในการขับลมช่วยย่อยนะครับเติมไฟย่อยให้ย่อยได้ง่ายปรับสมดุลในร่างกายแล้วก็แน่นอนครับมีส่วนช่วยที่จะลดภาวะไขมันในเลือดแล้วก็เรื่องของไขมันพอกตับได้เป็นอย่างดีครับ เครื่องดื่มอันสุดท้ายครับก็คือตัวชาคาโมไมล์ครับตัวชาคาโมไมล์เนี่ยมันจะเป็นสมุนไพรที่แบบว่าเพิ่มความเย็นให้กับร่างกาย ช่วยกระตุ้นการนอนหลับทำให้ร่างกายผ่อนคลายนะครับมีส่วนช่วยในการย่อยอาหารแล้วก็ทำให้ลดไขมันในเลือดได้นะครับแล้วก็มีส่วนช่วยในการที่จะลดภาวะไขมันพอกตับได้เป็นอย่างดีครับโดย เครื่องดื่มสมุนไพรทั้งหมดนี้นะครับก็คือมีน้ำมะนาวชาเพปเปอร์มินต์นะครับน้ำขิงแล้วก็ชาคาโมไมล์สี่อย่างเนี่ยนะครับก็คือมีการศึกษากันนะครับว่าเป็นกลุ่มของพวกสมุนไพรที่มีส่วนช่วยในการที่จะลดภาวะไขมันพอกตับได้เป็นอย่างดีครับโดยรับประทานวันละ หนึ่งถึงสาม แก้วนะครับอาทิตย์หนึ่งประมาณ สองถึงสาม วันนะครับโดยทานต่อเนื่องกันไปแบบนี้ประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่างที่กล่าวไว้ตอนต้นก็คืออย่าลืมเรื่องของการปฏิวัติสุขภาพพื้นฐานเช่นการลดน้ำหนัก ลดน้ำหนัก งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆนะครับแล้วก็ลดพวกน้ำอัดลมน้ำหวานใส่ขวดลดของทอดนะครับแล้วก็รับประทานผลไม้นะครับโดยผลไม้ที่ดีที่มีส่วนช่วยในการลดตัว ไขมันในเลือดได้ดีก็คือเป็นพวกกลุ่มของแอปเปิลพวกแก้วมังกรฝรั่งนี้นะครับก็คือเป็นพวกกลุ่มของผลไม้ที่ ไม่หวานมากนะครับก็จะทำให้เวลาหลังจากที่เราปฏิวัติสุขภาพแล้วแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรแล้วพวกทุกอย่างนะครับมันก็จะมีส่วนช่วยอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะครับทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็มีส่วนช่วยในการที่จะลดภาวะไขมันพอกตับได้เป็นอย่างดีครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ส่งให้เพื่อนดูนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์ เอียวสินพานิชแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแพทย์เพื่อคุณภาพชีวิตครับ